มาหาพระเจ้าเลย ฆ่าอะไรได้นอนเป็นสุข ฆ่าอะไรได้ไม่เศร้าโศก โมโห พระเจ้าก็ตอบปัญหาด้วยความใจเย็นไง ตอบปัญหาด้วยใจเย็นให้เขาว่าอะไรพูดอะไรมาก่อน แล้วพอเนื่องจากว่าท่านนั้นก็มีบุญในตัวเนี่ย พอพูดพออธิบายไปบุญในตัวก็ทำให้เขากระตุ้นจิตสำนึกเขาขึ้นมาแล้วก็จิตที่ดีงามพลั่งพลูมาทำให้เขาตั้งใจขอบวชเกิดความเลื่อมใสศรัทธา สุดท้ายก็เป็นพระอรหันต์ท่านหนึ่ง พระบุญบารมีระดับพระอรหันต์นะ ไม่ธรรมดานะระดับพระอรหันต์เลย ส่วน พราหมณ์คนที่สองใช่ไหมพราหมณ์น้องสองนะ มาถึงก็นาดานานทีเดียว พระเจ้าก็ใช้วิธีย้อนกลับใช่ไหมถามว่าใครเนี่ยมีแขกมาบ้านไหมอย่างนั้นอย่างนี้ เขางงเลยนะเขางงจู่ๆมาถามเรื่องอะไร งงเปลี่ยนอารมณ์มาเหมือนนะ ด่าเพลินๆพอด่าเสร็จใช่ไหมที่บ้านขายของดีไหมอะไรเนี่ย งงไม่เป็นเราด่าเขาเพลินๆนะด่า ด่าไปเรื่อยเลยมาด่าเสร็จที่บ้านขายของเป็นไงบ้าง งงกันนะเอ๊ะไอ้อะไร เปลี่ยนเรื่อง พอย้อนกลับพอถาม ก็ตอบสุดท้ายเขาก็จนด้วยคำตอบของเขาเอง โดยเกิดความเริ่มใส่ศรัทธา เป็นธรรมเป็นเหตุผลจริงนะก็เลยยอมรับแล้วก็มา บวชในภายหลัง ไม่ธรรมดานะโอ้โหมันใครว่าเรานะไม่แน่นะคนนั้นอาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะ บุญเขาจะมากเลยเนี่ยทดสอบดูว่าเรายังไงเนี่ย ส่วนพราหมณ์ที่สามด่ายังไงนะ ด่าไปเลยใช่ไหมด่าจนทั้งพระเจ้าก็นิ่งอย่างเดียวนิ่งอย่างเดียวจนทั้งเขาก็เข้าใจว่าพระเจ้ายอมรับทุกอย่างในคำด่าเขาทั้งหมดเนี่ยดีใจโอ้เราชนะแล้วเราชนะแล้ว เขาเข้าใจว่าอย่างนั้นก็ดีไปอย่างนะ เขาเข้าใจงั้นว่าใจเขาจะอ่อนขึ้นเนี่ย สมมติอันนี้สมมติเฉยๆนะสมมติเขาด่าเราไอ้โง่ไอ้โง่เนี่ย เรานิ่งๆแล้วเขาคิดว่าเรารับว่าเราโง่นะ แล้วเป็นไงเขาใจเขาก็นุ่มนวลไปเรื่อยๆนะนุ่มไปเรื่อยไอ้เซ่อไอ้เซ่อเดียง แต่ถ้าเกิดเขาคิดว่าเราไม่ยอมรับสิเป็นไงเนี่ยเขายิ่งเยอะขึ้นใช่ไหมโมโหขึ้นโมโหขึ้นโมโหขึ้นไอ้นี่ว่ามาเห็นนิ่งหมดนึกว่ารับหมดทุกเรื่อง ใจก็เลยนุ่มขึ้นนุ่มขึ้นนุ่มขึ้น แต่นุ่มขึ้นเห็นไหมพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสพระพุทธพจน์ขึ้นมาเนี่ย เอาบรรลุธรรมอีก ส่วนพราหมณ์ที่สี่วิธีทางชนะก็ยากหน่อยหนึ่งฮะเพราะว่าพระพุทธเจ้ารู้ว่าจิตใช่ไหมนี่ด่าเล่นด่าในใจ ด่าในใจไม่ด่าออกมานะ คงเกรงใจบ้างแหละเกรงใจระดับหนึ่งไม่กล้าว่าออกมาข้างนอกแต่ว่าในใจพระพุทธเจ้าเลยใช้วาระจิตแทน นี่ก็เลยเข้าถึงธรรม ฝึกยากหน่อยนะแบบที่สี่นะ ทีแนวทางถ้าโดยรวมๆก็คือหนึ่งเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาพูดวงเล็บด่าก่อน เขาจะได้ระบายความในใจออกมาแล้วเราจะได้รับทราบว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร เนี่ยหนึ่งคือให้พูดก่อนว่ามาก่อนเลยว่าอะไรก็ว่ามาเถอะ ว่ามาเรื่อย ถ้าเกิดไม่ให้ว่ามาก่อนเราก็ไม่รู้นะบางทีเอ่ยปากจะว่าแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้อะไรรู้ว่าอะไรยังไง ยังไม่รู้ใช่ไหม มันเขาอยากจะด่าดีด่ามาเลยด่าจะได้รู้หนึ่งเขาจะได้ระบายมาก่อน สองเราก็รู้มันคืออะไรกันแน่ นี่ใช้ได้หมดเลยนะชีวิตจริงเนี่ย สองฟังด้วยสีหน้าปกติมีจิตใจเมตตา เราทำยากจังเลยนะ เขาด่าเรายังมีทำหน้าสีหน้าปกติมีจิตใจเมตตา เหมือนเห็นคนไข้เพ้อด้วยพิษไข้ เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยสอนเนี่ยเหมือนว่าอะไรมาเหมือนเราเป็นหมอ เราเห็นคนไข้เพ้อด้วยพิษไข้ คนเพ้อด้วยพิษไข้เป็นไงก็ดิ้นไปดิ้นมา ว่าไปว่ามาอย่างนั้นอย่างเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นไข้ไม่สบาย เหมือนเด็กเล็กๆใช่ไหมเวลาเป็นไข้ไม่สบายก็ดิ้นไปดิ้นมาปกติก็รักแม่จังเลย รักแม่กอดแม่วันนี้ถีบเอาถีบเอานะ เพ้อด้วยพิษไข้เพ้อดิ้นใหญ่เลยอยากไล่ไถถีบนะโอ้ถีบถีบถีบ เพ้อไงคนเพ้อด้วยพิษไข้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมองด้วยจิตเมตตาอย่างนั้น สามอดกลั้นให้อภัยแม้เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือถูกใส่ความก็ตามที สี่ไม่ด่าตอบไม่ว่าในกรณีใดๆเพราะการด่าตอบเป็นการก่อเวรมากขึ้น และทำให้เราเป็นคนเลวกว่าเขาอีกทางพุทธพจน์ที่ว่าเนี่ยผู้ใดโกรธต่อบุคคลผู้โกรธก่อนผู้นั้นเป็นคนเลวกว่า ห้าถ้าคิดว่าเขาอยู่ในสภาวะที่พออธิบายได้ก็อธิบาย อธิบายด้วยใจเยือกเย็นเป็นเหตุเป็นผล ไม่ก้าวร้าวหรือใช้คำที่ไม่เหมาะสม หกถ้าอธิบายแล้วเขาไม่ฟังก็จงนิ่ง เจ็ดถ้าทำอะไรไม่ถูก ถ้าจงนิ่ง ทำอะไรไม่ถูกก็ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรดีนะก็นิ่งไว้ก่อน นิ่ง แต่บางเรื่องแม้รู้ทุกอย่างแต่พูดไปในขณะที่เขาอารมณ์ร้อนอยู่ย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนสุภาษิตไทยที่บอกพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะ หมายถึงว่าถ้าพูดไปก็ได้แค่นี้ได้นิดหน่อยเอง และนิ่งๆเนี่ยกลับได้มูลค่าที่มากขึ้นไปอีก การนิ่งกลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด 9ไม่โกรธตอบไม่ว่าขณะเหตุการณ์หรือหลังเหตุการณ์ไปแล้วก็ตามยึดถือ พุทธวจนะที่ว่าผู้ไม่โกรธตอบชื่อว่าชนะสงครามอันบุคคลชนะได้โดยยาก10สร้างบุญให้มากๆอธิษฐานจิตให้เจอแต่คนดี11ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องฝึกสมาธิจะได้มีจิตใจหนักแน่น ไม่งั้นทุกข้อที่พูดมาทั้งหมดเลยทำไม่ได้สักข้อหรอก แต่ข้อแรกก็จ่อแล้วนะโอ้โหอะไรเนี่ย ข้อแรกก็เปิดโอกาสให้เขาด่าก่อนเนี่ยโอ้โห จะปล่อยโอกาสทองให้เป็นของเขาได้ยังไง เราต้องลงมือก่อน หนึ่งอ้วสองเลอจัดการก่อนเลย ลงมือก่อนได้เปรียบ ตัวสองยิ่งยากใหญ่เลยแหมฟังด้วยสีหน้าปกติ จะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทำไม่ได้หรอกแต่ละข้อเนี่ยถ้าขาดข้อสุดท้ายคือต้องฝึกสมาธิ ฝึกจิตใจของเรา ฝึกจิตใจของเราให้ดีให้เยือกเย็น ถ้าไม่ได้ฝึกสมาธิเนี่ยคือใจปกติมนุษย์มันร้อนอยู่แล้ว ร้อนด้วยราคะร้อนด้วยไฟคือโทสะ ร้อนด้วยไฟคือโมหะไฟเหล่านี้เนี่ยทั้งสามกองก็ลุมเร้าเผาดวงใจเราตลอดเวลามันเล่าร้อนตลอดอยู่แล้วอยู่เฉยๆก็เล่าร้อนอยู่แล้วไปเติมความร้อนนี้อีกก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย เอามารู้จักที่เย็นใจที่วางใจแล้วใจเย็น ใจเย็นที่สุดเลย ใจเย็นนั่งเย็นถึงจุดที่เย็นสนิทตรงนี้เย็นสนิทที่สุดเป็นบรมสุขก็คือนิพพานเลยแหละ ก็ถึงพระนิพพานเลย เย็นจริงๆนะดับหมดทุกอย่างไฟคือกิเลสดับหมดสิ้นไป แต่แม้เราไม่ถึงจุดตรงนั้นขณะนั้นก็ตามทีเนี่ย แค่เรานั่งสมาธิเราก็ใจเย็นขึ้นแล้ว ใจเย็นขึ้นเย็นขึ้นมากเลย เย็นมากต้องทำได้ขนาดนี้ นะดูพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อเราเป็นตัวอย่างไหม เขาว่ามาอะไรแต่ละอย่างมันเย็นเนี่ยแล้วเราสังเกตดูทำตามพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยเนี่ย เป็นบัณฑิตแท้ๆเลยบัณฑิตจริงๆเลยแต่ไม่ใช่บัณฑิตทำไม่ได้หรอก ให้เขาด่าก่อนเนี่ยโอ้ใครจะทำได้ ไม่ด่าตอบอะไรต่างๆนานาโอ้ใครจะทำได้ทำไม่ได้หรอก ที่ท่านทำได้เพราะว่าเนี่ยใจนั้นอยู่ในกลาง พระธรรมกาย ในแหล่งแห่งความสุขที่สุดเลย มีความบริสุทธิ์ที่สุดเย็นมากเย็นเหมือนบุคคลที่อยู่ขั้วโลกเงี้ยแล้วใครมาสุมไฟโดยหวังว่า ใจขั้วโลกนี่มันร้อน ขั้วโลกเหนือเนี่ยที่มันเย็นมากใช่ไหมน้ำแข็งปกคลุมมากเลยนะเย็น มีปริมาณมากเนี่ย ใครเอาไฟมาสุมคิดว่าจะให้ตรงเขตนี้มันร้อนไปตามเนี่ยก็ไม่ได้ สุมเท่าไหร่ก็ไม่ร้อนตามเพราะปริมาณความเย็นมันมากกว่า นี่ก็เหมือนกันถ้าเราเนี่ยฝึกสมาธิบ่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ใจเย็นขึ้นเมื่อเทียบกับตัวเราเองนะ ต้องเทียบกับตัวเราเอง ใจเย็นขึ้นของเราอาจจะร้อนกว่าอีกคนหนึ่งก็ได้ เพราะบางคนก็เย็นเย็นเย็นปกติแล้วเย็น เย็นมากเคยเจอหมอคนหนึ่งมันชื่อหมอสุรินทร์เย็นเย็นเป็นหมอผู้ชายนะ เย็นมากเลย ไปบอกบุญ เย็นหน้าบ้านเขาอาจารย์ก็ไล่นะ นี่เป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยไปบอกบุญอาจารย์ในมหาลัยมช.เนี่ย อาจารย์เห็นปุ๊บก็แกล้งเห็นแล้วเด็กคนนี้เนี่ย เขาว่าธรรมกายรู้เลยเนี่ยจะมาบอกบุญ อาจารย์ก็แกล้งไม่เปิดประตูอะไร ผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ก็มองไปปกติมองไปหน้าต่างมองไปเอ้า เฮ้ยเด็กคนนี้ยังยืนอยู่เลย ยืนอยู่เลย สุดท้ายก็เลยทนไม่ไหวเลยผ่านมาหลายชั่วโมงยังยืนอยู่ได้ดูซิจะมาพูดอะไร เปิดประตูมาเปิดประตูคุย นี่ก็ว่านั่นว่านี่นี่ก็เย็นเย็นเย็น บ้าไปนี่ก็ยิ้มนี่น่าจะยิ้มเจ้านิ่งมากนะเย็น พูดไปพูดมาสุดท้ายอาจารย์เลยทำบุญเลย สร้างบุญเลยทนไม่ไหวชนะด้วยความเย็นแท้ๆเลยฮะ เย็นเขารอให้ยืนรอเกอร์ 2-3 ชั่วโมงยังยืนได้นะหน้าบ้านเลยนะ ดีไม่ปล่อยอันเสียเชียนออกมาด้วยนะ เนี่ยถ้าเราฝึกสมาธิมากๆเข้าเนี่ยเราใจเราจะเย็นเย็นเย็นของเราเห็นมาคนที่ใจเย็นก็จะสามารถมองอะไรได้ชัดเจน อย่างถ้าเราสังเกตดูบางทีไอ้ความรีบร้อนเราเนี่ย เคยบางทีหยิบผิดเนี่ยของบางทีมี 4-5 ชิ้นอย่างเงี้ยหยิบจะหยิบชิ้นหนึ่งเนี่ยเห็นรีบร้อนเนี่ยหยิบเอาพอไปถึงที่หนึ่งเอาไปดูอีกเอาไม่ใช่ไปหยิบชิ้นผิดเนี่ย ก็มีไอ้ความเร่งร้อนรีบร้อน เร่งมากรีบมาก รีบมากก็ผิดมากรีบบ่อยก็ผิดบ่อย รีบมากก็ลืมมาก เดี๋ยวลืมนั่นเดี๋ยวลืมนี่ เพราะความรีบแบบนี้ พันใจดีสุดก็ต้องใจเย็นใจหยุด ที่สุดง่ายๆถ้าใจไม่หยุดก็เย็นไม่ได้ แต่เย็นนิ่งสงบจริงๆตั้งใจอยู่ศูนย์กลางกายนี่ที่เรามาฝึกสมาธิกันนี่แหละ คือสุดยอดของวิธีการที่ทำให้ใจเราหยุด แต่ละนิ่งก็ทำให้ใจเราเย็น สบายเรามีความสุขก่อนใครๆ เย็นไม่เขาจะร้อนยังไงก็ตามทีถ้าเราเย็นอยู่ก็คือเราเย็น เราร้อนตามแล้วก็ร้อน เขาเย็นเราร้อนเราก็ร้อน สู้เราเย็นไม่ได้เราเย็นก็ดีที่สุดเราก็ได้เปรียบ แล้วก็มีความสุขก่อนใครๆแล้ว ก็วันวิสาขบูชาปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 พฤษภาคม 2542 เนี่ยเป็นวันที่เราทราบดีประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พระเจ้าประสูติที่ ลุมพินีสวนลุมพินีวัน ไม่ใช่ลุมพินีสวนลุมพินีกรุงเทพตรงนี้นะ ชื่อมันซ้ำๆเยอะเพราะเขาใช้ชื่อในพุทธกาลมาใช้ ประสูติตรงนั้นแล้วบุญบารมีของท่านไหม เวลาประสูติมาทีนะเข้าตรงมาเนี่ยก็เดินได้เลยมาถึงก็เดินได้เดินทุบๆๆได้เลย7 9บางแห่งไม่เชื่อนะไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเดินได้จริง คิดว่าเป็นคำอุปมาอุปไมยหรือการเปรียบเทียบว่าต่อไปพระพุทธเจ้าจะเสด็จโปรดไป7เมืองหรือตัด2โพชฌงค์7อะไรสารพัดอย่าง แล้วก็ตีความอย่างนั้นไปอธิบายอย่างนั้นไปแต่จริงๆพุทธปาฏิหาริย์เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด ปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเลยพุทธวิสัยเนี่ยไม่มีใครรู้พุทธวิสัยได้ เดินได้เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเราอธิบายชัดเจนเลย ก็ขนาดสัตว์เดรัจฉานเนี่ย พอเราคลอดวันแรกปุ๊บยังเดินได้เลย อย่างงูอย่าง กวางพวกนี้นะพอคลอดมาปุ๊บเป็นไงมันก็เดินตุปัดตุเป๋หน่อยนึงเซเซทรงตัวพอถึงเวลาปุ๊บเดินก็เดินได้ งูเนี่ยออกจากไข่มาออกจากกระเปาะมาเนี่ย พอเด็กก็เลื้อยได้แล้ว ถ้าเป็นงูพิษเป็นไงเนี่ยออกจากไข่มาปุ๊บกัดตายนะพี่โบราณว่าอย่าดูถูกว่างูยังเล็กนี่นะ กัดตายเลยงูเล็กพอออกจากไข่วันแรกเนี่ย ถ้าโดนกัดตายเลยมีพิษเลยแหละ นี่ขนาดสัตว์เดรัจฉานยังออกจากครรภ์ยังเดินได้เลย โดยบาปบันดาลทำให้เดินได้ นี่พระเจ้ามีบุญบารมีมากทำไมออกมาปุ๊บทำไมเดินไม่ได้7 ก้าวเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา เดินได้7 ก้าว มีบุญเดียวบุญมาก ในขณะที่นั่งอยู่ในครรภ์ ประทับอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยพระนางสิริมหามายาเนี่ย ก็ไม่ได้นอนคุดคู้อย่างคนทั่วๆไป นั่งขัดสมาธิเลย อยู่ในครรภ์พุทธมารดานะขัดสมาธิเลย นั่งเพราะว่าท่านทำสมาธิตลอดเลย ก่อนมาเป็นพระเจ้าอยู่บนสวรรค์ยดุสิตเป็นเทพบุตรอยู่ก็นั่งสมาธิ ถึงเวลาลงมาสร้างบารมีจะเป็นพระเจ้าแล้วก็ลงมาสู่ครรภ์มารดา ก็นั่งขัดสมาธิอยู่ คนทั่วไปเนี่ยคุดคู้หมดเลย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันประกอบเหตุยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคนทั่วไปเป็นไงเนี่ยอย่างเราขณะเรารักการนั่งสมาธิ ตั้งรักยังไงก็ถึงเวลาก็เป็นไงนอน นั่งแป๊บเดียวโอ้ยเมื่อยนักนอน นั่งหน่อยนึงโอ้ยหนาวนักไปนอน พอนั่งแป๊บนึงโอ้ยอะไรมากมายวันก่อนก็นั่งเยอะแล้วนอน วันนู้นก็โอ้โห เหนื่อยวันนี้ก็เหนื่อยโอ้นี่เพลียอ่อนเปลี้ยอะไรเหี่ยใจอะไรจะมากมายพอละ นอน แล้วยังเก่งอธิษฐานหน่อยนึงโอ้ยขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงธรรมกายแล้วก็นอน โอ้ยจะถึงเมื่อไหร่ งั้นก็นอนในครรภ์มารดาต่อนอนใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นนี่พระเจ้าท่านนั่งสมาธิตลอดเลยนั่งนั่นอยู่ในครรภ์มารดาก็นั่งออกมาก็เดินแล้ว7 ก้าวเลยได้ พอตรัสรู้ก็ไปตรัสรู้ที่พุทธคยา เราถึงทำตรงนั้นเลย ตรัสรู้ธรรม โดยนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาส ข้าวอาหารอย่างดีนะอาหารอย่างดีเลยมีส่วนผสมของนมน้ำผึ้งอะไรพวกนี้ แต่นางสุชาดานี่ตั้งใจทำมากเลย เพราะว่าเคยบนเอาไว้กับเทวดาที่ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งเนี่ยบอกว่าถ้าตัวเองได้ลูกเป็นลูกชายเนี่ยจะมา บนอย่างดีให้เลย แต่ว่าได้ลูกจริงๆเป็นลูกชายก็ดีใจก็เลยทำข้าวมธุปายาสอย่างดีให้ ว่าทำดีจริงๆขนาดว่า เอาโค1,000 ตัว แบ่งเป็น2กลุ่ม500กับ500เรารีดนมกลุ่ม500แรกมาให้500ตัวหลังกิน แล้วโค500ตัวหลังก็แบ่งเป็น2อีก250 250เอาน้ำนมจาก250แรกไปให้250หลังกิน ก็ทำนี้ซอยๆไปเรื่อยเหลือ8ตัว มันนมก็คือบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นอาหารมันบริสุทธิ์มากขึ้น บริสุทธิ์มากขึ้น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 หมายถึงอาหารที่กลั่นแล้วกลั่นแล้วกรองแล้วกรองแล้วโอ้โหที่สุดเลย งั้นโค8ตัวนี้จะให้นมที่บริสุทธิ์มากนะมาเป็นส่วนผสม เวลาไปรีดนมก็เกิดปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะ เวลาเอาถังไปลองนั่นเอง ไม่ทันบีบนมเลยนมก็ไหลมาเอง แล้วทำอาหารปุ๊บก็เกิด ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้ว วนเลยน้ำมันวนขวา เกิดฟองขึ้นมาเป็นดวงกลมๆเนี่ยวนขวา เราทำเรียบร้อยไปก็ไปเห็นพระพุทธเจ้า ตอนนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ใต้ต้นไทรต้นนี้เราเห็นโอ้โห เนี่ยวันนี้เทวดาลงมาเองเลย มารับเองเลย ดีใจถวายพร้อมถาดทอง เพราะว่าถาดทองมาด้วย ถวาย พระเจ้าก็ปั้นปั้นเป็น49ปั้น แล้วถาดทองนี่ก็เอาไปลอยน้ำอย่างที่เรารู้ พอนางถวายเลยถวาย ไม่ได้ถวายแล้วเอาคืน อะไรเงี้ยไปถวายเสร็จเอาคืนมาอย่างนั้นอย่างนี้ ทำบุญเสร็จเอาตังคืนมา ทำเหมือนเด็ก อมนิ้ว ไม่ดูนางสุชาดาเป็นตัวอย่างถาดทองคำนะ ไม่ใช่ถวายเสร็จแล้วพระเจ้าถาดทองขึ้นมา ถวายแล้วถวายเลยนะพระเจ้าก็ลอยถาดไปเลยลอยอธิษฐานจิตใช่ไหม ถาดลอยทวนน้ำไปเลย พอทวนเสร็จก็ ตามคัมภีร์ก็ว่าลงไปถึงใต้บาดาลถึงพญานาคชื่อกาลพญานาค ไปซ้อนกับถาดทองที่มีอยู่แล้ว3ใบซ้อนแต่ว่าไม่ได้ซ้อนด้านบนนะซ้อนด้านล่างช้อนขึ้นมาเลย ก็เป็นใบที่4ก็ดังกรี๊กอย่างเงี้ยขึ้นมาพญานาคก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาก็อุทานโอ้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าใหญ่เลย เสร็จแล้วก็หลับต่อไป หลับมา4พุทธันดรแล้ว พระเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยนี่พอพระเจ้าองค์แรกของกัปนี้มาเนี่ย พระเจ้ากับกุสันโธเนี่ยนี่ก็ลอยถาดพอลอยถาดนี่ก็ตื่นขึ้นมา ก็หลับไปก็ทำอย่างเงี้ย พอหลับไปพระเจ้าองค์ที่สองมา พระเจ้าโกนาคมมา อธิษฐานจิตถาดลอยขึ้นมามาถึงจุดนี้ปุ๊บคลิกนี่ก็ตื่นขึ้นมาพอสรรเสริญเรียบร้อยก็นอนต่ออีก พอพระเจ้าองค์ที่สามมาของกัปนี้เนี่ยพระเจ้ากัสสปะก็มาลอยถาดนี่ก็มาคลิกนี้ก็ตื่นอีก เนี่ยพระเจ้าองค์ที่สี่พระศรีสักยมุนีเนี่ยองค์ปัจจุบันเราเนี่ย มาก็ตึ๊บตื่นขึ้นมาอีก หลับเก่งจริงๆเลยหลับทีละพุทธันดรนะหลับงวดละพุทธันดร นานมากเลยยาวลอยต่อระหว่างพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งกับพระองค์หนึ่งใครหลับเก่งๆรู้ยังว่าเป็นญาติใคร ญาติระดับพญานาคเลยนะ แต่เราไม่ใช่งั้นหรอกแหม พออธิษฐานจิตใช่ไหมก็ทรงสนานร่างกายแล้วก็ นั่งสมาธิใต้โคนไม้ศรีมหาโพธิ์แล้วก็ตรัสรู้ธรรมตรงนี้ไป แล้วก็วันปริพาน ก็ปริพานที่เมืองกุสินารา เสวยพระยาหารเมื่อสุดท้ายของนายจุนทะ แล้วพระเจ้าก็เป็นคนรอบคอบก็บอกเนี่ยว่าอย่าไปลงโทษเลยอย่าไปว่าอาหารมื้อนี้ทำให้พระเจ้าสิ้นพระชนม์เลยต่างๆนานาไม่ใช่ นายจุนทะนี่ได้บุญมากคนที่ถวายอาหารนั้นได้บุญมากเนี่ยมีสองเวลาคือก่อนตรัสรู้กับก่อนปรินิพพาน พูดง่ายๆคือในบรรดาคนที่ถวายอาหารเนี่ย นางสุชาดากับนายจุนทะนี่แหละได้บุญมาก ก่อนปรินิพพานก็แต่ว่าให้ไม่ประมาท มันเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเนี่ยตรงนี้ แต่โดยหลักของเราเนี่ย หลักภายนอกก็คือพระเจ้าประสูติที่หนึ่ง ใช่ไหมคือสวนลุมพินีเนี่ย ตรัสรู้ที่หนึ่งคือพุทธคยาปริพานที่หนึ่งคือกุสินาราเนี่ย แต่หลักของเราคือพระเจ้าเนี่ย ทั้งสามที่อยู่ที่เดียวกันหมดเลย ประสูติก็ศูนย์กลางกาย ตรัสรู้ก็ศูนย์กลางกาย ปรินิพพานก็ศูนย์กลางกาย ที่หลวงพ่อบอกว่าปากน้ำท่านใช้คำว่า เกิดดับหลับตื่นศูนย์กลางกายหมดเลย แต่เกิดสัตว์จะเกิดก็ต้องตื่นตรงนี้ตกศูนย์กลางกายเนี่ย ถึงเกิดได้ จะไปเกิดก็ต้องศูนย์กลางกายออกจากศูนย์กลางกายไปเลย ของเราเนี่ยมีหลักหมดเลยนะ จะเกิดขึ้นมาเลยไล่เลยฐานที่1 2 3 4 5 6ฐานที่7ตรงนี้ก็เกิดอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ตรงนี้เกิดไม่ได้ พอจะไปก็ตรงนี้ฐานที่7ก็ถอยหลังเลย6 5 4 3 2 1ออกจากช่องจมูกปุ๊บไปแล้วไปเกิดแล้ว แล้วแต่บุญบาปไปเลย เราจะเข้าถึงธรรมก็ต้องศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียว การศูนย์กลางกายเป็นที่รวมทุกอย่างเลย ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นที่เกิดที่หลับที่ตื่นของเราก็ดีหมดเลยเกิดดับหลับตื่น ศูนย์กลางกายเลย แต่หลับก็ต้องใจอยู่ศูนย์กลางกายนะ ไม่อยู่ศูนย์กลางกายหลับไม่ได้ คนทั่วไปไม่ฝึกสมาธิก็ตามทีเวลาเขาหลับก็ต้องใจจะอยู่ตรงกลางกายวูบหลับตรงนี้ถึงจะหลับใจไม่อยู่ตรงนี้ไม่หลับหรอก คนที่ไม่หลับเก่งๆแล้วใจแกว่งไงไม่อยู่ตรงกลางกาย ถ้าอยากหลับให้ดีนะต้อง เนี่ยฝึกสมาธิเยอะฝึกมากๆนี่ก็ไม่ยากนะคนนอนไม่หลับเนี่ยก่อนนอนก็ให้นั่งสมาธิก่อน หลับทุกรายเลยนั่งนั่งนั่งมันก็นั่งหลับก่อนละนั่งพอนั่งหลับปุ๊บนอนได้สบายไงท้องปุ๊บหลับต่อเลยสบาย พอใจซ้อมแล้วไงอยู่ตรงกลางกายที่หลับอยู่ตรงกายเนี่ยปุ๊บนี่ก็นอนสบาย งั้นคนนั่งหลับเก่งๆไม่มีปัญหา ดีกว่าคนนั่งเครียดเก่งๆไม่เยอะ คนนั่งเครียดนี่หนักกว่าลำบาก อันที่เดียวนะศูนย์กลางกายฐานที่7ตอนนี้เป็นที่สำคัญมากมากที่สุดเลย มันดีมากฮะ ทำได้ทุกอย่างวิชามากายเนี่ย ไม่ยากอะไรก็อยู่ที่เราปรับใจเราปรับใจ ให้ใจเราเป็นหนึ่ง โมเลกุลใจมาเรียง ตัวดี ก็มีพลัง ถ้าเราฟุ้งๆโมเลกุลใจมันกระจาย กระจายมันเหมือนอะไรเหมือน เหล็กธรรมดากับแม่เหล็กเนี่ยจริงๆมันเหมือนกันเลยนะ เป็นเหล็กเหมือนกันแหละเหล็กเหมือนกันเลย ถ้าใครไปเรียนตอนเด็กๆจำได้วิธีทำเป็นแม่เหล็กเนี่ยไม่ยากเลยก็ วิธีการง่ายคือก็ให้เหล็กเนี่ยไปเรียงไปจัดโมเลกุลใหม่นี่เองเอาไฟฟ้ากระตุ้นอะไรก็ตามทีเนี่ย พอมันเรียงโมเลกุลใหม่มันมีพลังแล้ว ถ้าเป็นแม่เหล็กดูดเหล็กได้ บางทีก็แต่เดิมก็เป็นก้อนเหล็กธรรมดาเลยพอไปจัดโมเลกุลใหม่ปุ๊บก็เป็นแม่เหล็กเลยก้อนเดียวกันแหละ ใจเหมือนกันเลยถ้าใจเรานะโมเลกุลใจเราเรียงเป็นระบบมีพลังมากเลย โมเลกุลเหล็กเห็นไหม ยังดูดเหล็กได้ ขั้วเหมือนกัน ผลักกันขั้วต่างกันดูดกันเนี่ย ยังมีฤทธิ์ได้ฤทธิ์ผลักฤทธิ์ดูดได้หมดเลย จากเหล็กธรรมดาเลยแหละ พอเปลี่ยนโมเลกุลปุ๊บก็ได้เลยมีพลัง ใจมันนะแต่ใจเรานะ โมเลกุลใจเราเรียงดีนะเรียง ดี มีพลัง โมเลกุลเรียงเป็นดวงเลยนะเรียงเป็นดวงไม่ให้มันกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงกระจุยอย่างนั้นไป เรียงเป็นดวง กลมใสนะ พลังมาก พลังใจมหาศาลเลยพลังใจล้นเอ่อเลย เรียง งั้นเช้านี้นะเรามาเรียงโมเลกุลใจเรา มาเรียงให้เป็นดวงกลมใส เรียงให้เป็นองค์พระใสๆ